กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผม KONG Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาดูของกับชุดในซีซั่นที่ 31 นะครับ พอดีจำไม่ค่อยได้แล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็นชุดผู้ชายนะครับเนาะอันนี้ก็จะคือส่วนของผ้าคลุมมันจะอย่างไงมันจะไม่ลอยเวลาเราโดดแต่ตรงเส้นๆมันจะลอยเส้นๆแดงๆมันจะปลิวตาม ต่อไปจะเป็นชุดผู้หญิงนะครับ ชุดผู้หญิงก็เหมือนกับผู้ชายเลยนะครับ ที่ผ้าคลุมมันเรียกว่าอะไรนะ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ จะไม่ลอยเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดผู้หญิงเนาะ นี่หันให้ดูเลย เดี๋ยวเราจะไปดูไอเทมกันเลยนะครับ หรือของนั่นเอง พวก skin อะไรแบบนี้นะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะครับ ก็ตอนแรกก็จะมีเป็นเหมือนยันปิดอยู่ อันนี้ก็จะมีเหมือนลิ้นของอสูร อันนี้ก็เป็นอสูรนะครับสำหรับซีซั่นนี้จะเกี่ยวกับพวกแบบเทพอสูรอะไรแบบนี้นะ แต่ก็ไม่เชิงงั้น อันนี้ก็จะเป็นกล่องดวงใจหรือกล่องศพนะครับเนาะจะเป็นรูปหัวกะโหลกแล้วก็จะมีออร่ารอบๆ อันนี้ก็จะเป็น airboard เดี๋ยวผมหา airboard ก่อนอยู่ไหนเนี่ย นี่ครับ จะมีออร่าแดงแดงหัวกับท้าย airboard นะครับ แล้วก็เดี๋ยวแล้วก็จะมี skin ปืนด้วยนะครับ skin ปืนก็จะเป็น M249 นะครับ <coughs> ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับอันนั้นก็ M249 ที่ผมใช้นะครับแจกฟรีสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดี เหมือนผมลืมไปบางอย่างนะครับสำหรับปีใหม่ไทยนะครับ ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะเพราะว่าช่วงนี้กำลังระบาดอยู่เลยเนาะก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ